สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้งานเตาแม่เหล็กไฟฟ้าแบบฝัง ferretti รุ่น ISC-G1 นะครับอ่าอย่างแรกที่เราจะเห็นเลยก็จะคือหน้าเตาทั้งสามหน้าเตาตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับ เป็นระบบสัมผัส พร้อมกับหน้าจอแบบนี้ ครับผมวิธีการใช้งานนะครับ อันดับแรกให้เราวางภาชนะบนเตาที่ต้องการนะครับ จากนั้นกดปุ่ม start หน้าจอก็จะติดแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มอุณหภูมิเพื่อปรับอุณหภูมินะครับ ตามที่เราต้องการเลย ถ้าเพิ่มอุณหภูมิให้ปรับไปทางขวานะครับ ส่วนจะลดอุณหภูมิก็ปรับมาทางซ้ายนะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับ ปุ่มตั้งเวลา นะครับ ตรงนี้ จะทำการตั้งเวลานะครับถ้าอย่างนี้ก็คือตั้งเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ให้เครื่องทำงานจนครบเวลานะครับ ต่อมาหน้าจอจะแสดงอุณหภูมินะครับ ให้เราปรับอุณหภูมิตามที่ต้องการนะครับผม เมื่อปรับแบบนี้แล้วเครื่องจะทำงานนับถอยหลังนะครับ จากเวลาที่เราตั้งไว้หนึ่งนาทีนั่นเอง แบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเครื่องทำงานครบเวลาที่เรากำหนดแล้วก็จะดับให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ต่อมาที่จะสาธิตก็คือปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตโดยการเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาจะเป็นปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ ปุ่มนี้เลยกด ค้างไว้นะครับ เราจะไม่สามารถกดปุ่มตั้งเวลากดปุ่มอุณหภูมิ หรือปุ่มปรับได้เพื่อป้องกันเด็กกดเล่นนั่นเองนะครับ แบบนี้ นะครับ หากท่านต้องการสั่งซื้ออะไหล่มีปัญหาการใช้งาน หรือต้องการส่งซ่อมสินค้า ติดต่อฝ่ายบริการที่โทร ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า วันและเวลาทำการ หรือแอดไลน์ แอท สี่ สาม ศูนย์ พี เค เค จี โอ จะมีแอดมินให้บริการครับ